อะไรลูกกายจะปั้นเป็นอะไร กายจะปั้นเป็นอะไรครับ ถูถูมาป้าช่วยถู เห็นปะ
ผสมดินด้วยไหมครับ
ป้าช่วยถู
โอเค
เอา
เห็นปะ
ได้ยัง
สีเหลืองมาผสมได้
ฮะ ป้าช่วยถู
ยาวไปลูก
นะ นี่สีเหลือง ฮะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาเหมือนกัน
ปั้นอะไรดี
เลย
ปั้นอะไรดีเอาถูถูแข่งกับป้าเร็วนี่นี่นี่ เห็นปะ
ว้าว
เห็นปะ เร็วเอาถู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 
เยี่ยมเลยครับนั่นแหละเขาเรียกรูปทรงไส้กรอกนะ
ถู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 เห็นไหม
เหมือนไส้กรอก บาย
แล้วมาปั่นหู แล้วปั่นหูลูก
ไม่เอา
ฮะใช่ไหม ถูถูถูเร็วเร็วเอาให้ได้ยาวขนาดนี้เร็ว
ไม่ใช่
กดกดกด กด
ทำรูปทรงไส้กรอก
กด ไม่ต้องกดถูอย่างนี้ถูเบาๆ
อย่างนี้นะคะรูปทรงไส้กรอกก่อนให้เสมอกันเห็นไหมคะมันจะยาวเอง
นั่นแหละ ถูไปลูกถูไป
นี่ปึ๊บปึ๊บปลายแหลมชุบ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 อย่างนี้ค่ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
แหลมมากเลย
นี่แบบนั้นพี่เราเห็นไหมปลายแหลมแหลม
จากนั้นนะคะ ถูนิดนึงเห็น
แหลมเหมือน
เห็นป่ะ
ไหมคะ
ดินสอ
จากนั้นเราม้วนปลายเล็กน้อย
เห็นป่ะ เห็นป่ะปลายแหลมแหลมเห็นไหม
นิดนึงค่ะ
ปลายแหลมแหลมแย่หมกเลย นี่ปลายแหลมแหลมเห็นไหม
โอเค
อ่าเร็ว
นี่ เห็นแหลมแหลมไหม สีอะไร
สี
เหลือง สีเหลือง สีเหลือง สี
นี้
แดง
โอเค
นี่ดินเบา
ทำเลยไม่ครบห้า
ปั้นดินเบาใช่ไหม ใช่ไหมวันนี้
ทำไมเราจะ
เนี่ยป้าปั้นให้ดูนี่ไงเอามีดตัดนี่เห็นมีดไหม มีดตัด ตัดแบบนี้ อ่ะลองตัด ตัดแบบป้า
โอเค
ตัดเอาด้านนี้ลงเอาด้านนี้ลง
แหลมกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ใช้ฝ่ามือ
เอาด้านนี้ลงอย่างนี้แล้วอ่ะหั่น
ม้วนปลาย
หั่น กายหั่นเร็วกาย กายหั่น
โอ้ยเก่งมากเลยเอากดลงไปแรงๆเลยลูกกดลงไปตรงถึงพื้นเลย
กดแรงๆเอาจะเอาแค่นั้นเหรออ่ะแค่นั้นก็แค่นั้น อ่ะ
เดี๋ยวมันแข็ง
ลองพลิกเปลี่ยนด้านไหมเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านนี่เอาด้านนี้ไหมนี่ จับด้านนี้ จับด้านนี้ทำอะไรได้บ้าง เอาด้านอ่ะด้านนั้นอ่ะด้านนั้น ยืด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 ยาวๆเห็นไหมมันยืดยาวๆ
ได้ 3อันแล้ว
อุ้ยขาดแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ
รูปทรงทำเลย
ฮะ ฮะอู้ยืดใหญ่เลย ยืดใหญ่เลยใช่ไหม นี่อ่ะเอามาใหม่
นิดนึงค่ะยาวอีกนิด
เอาสีเหลืองเหรอ
และถูกต้องม้วนปลาย
สีเหลือง เอาสีเหลือง สีเหลืองเป็นเส้นลายเส้นไส้กรอกใช่ไหมเป็นเส้นยาวๆใช่ไหม
เยี่ยมเลย ข้างนิดนึง
ใช่ไหมหั่น หั่นเร็ว
อ่ะ
หั่น หั่นได้กี่ชิ้น หั่นหั่นเร็วๆหั่นอ่ะหั่นเออหั่นเออ อาหารอ่านได้หนึ่งชิ้นหั่นอีกชิ้น
โอเค
เร็ว
เยี่ยมเลย
หั่นอีกชิ้นหั่นอีกชิ้น หั่นอีกชิ้นเออนั่นแหละ เดี๋ยวไปเป็นฐานลูกเราจะปิ้งปลาหมึกเดี๋ยวพี่เราทำปลาหมึกแล้วเราจะมาปิ้งกัน
ทำตะแกรงไหมคะ
นี่
จากปลาหมึก
นะ
เอายากนี่นิดนึง
มาทำตะแกรงปิ้งปลาหมึกเนี่ยเออป้าว่านะ
เอาค่ะ
ดีไหม
น้องปลา
เอาปลาหมึกนี้ไปกิน
เออ
อุ้ยอันนี้ของคุณครูปลาหมึกแอปเบล
เออ เดี๋ยวป้าจะทำตะแกรงไว้ปิ้งปลาหมึกพี่เรา
ค่ะ
เป็นเส้นเล็กๆใช่ไหมแหม
ไม่ ไม่ไม่
อันนี้เดี๋ยวเราจะวางค่ะ
เดี๋ยวป้าทำให้ดูตะแกรงนะ
รูปทรงกันไหมคะ
ตะแกรงไว้ปิ้งใช่ไหม
เอามาต่อกันเป็น5แฉกอย่างนี้ค่ะ
อืม ตะแกรงไว้ปิ้งใช่ไหม
มันก็อย่างตรง
ป้าทำให้ดู เราจะทำปลาหมึกปิ้งกัน
สลับกันก็ได้ค่ะสลับซ้ายขวาก็ได้
นะ กายมาทำปลาหมึกมาทำที่
เอาคว่ำก็ได้นะคะเอาคว่ำลงก็ได้
ปิ้ง
คว่ำลงนี้ เยี่ยม
มาทำที่ปิ้งกัน
ใช่ เยี่ยมเลย
มาทำที่ปิ้งกัน
คว่ำอีกนิดนึง
ที่ปิ้งที่ปิ้งที่ปิ้ง
ข้างหลังลูก
ที่ปิ้ง ที่ปิ้ง
คว่ำลงก็ได้
ที่ปิ้ง
หนูชอบแบบนี
นี่ที่ปิ้งที่ปิ้งเรา
้
เยี่ยมเลย
มาทำที่ปิ้งกัน
คราวนี้ เราจะทำหัวเป็นรูปทรงอะไรคะ
เราจะทำที่
วง
วงร
ปิ้งกัน
ดี
ี
ทำยังไง
ทำให้ดูนิดนึง
นี่เรามาทำที่ปิ้งกันกาย
ที่ปิ้งอะไร
นวดดินก่อนนะ
อ้าวเละ
ทุกครั้งที่เราจะได้ปลาหมึก
เมื่ อกี้หนู
ตะแกรงป้าจะได้ไหมเนี่ย
เยี่ยมเลย
ป้าจะได้ตะแกรงไหมอะลูก
ไม่ได้หรอก
ป้าจะได้ตะแกรงไหมอะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตะแกรงจริงที่บ้าน
จากนั้น
ใช่ป่ะ
ไม่
ฮะ
ลงค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเรามาทำตะแกรงกัน
ทำตะแกรงปิ้งปลาหมึก
ฮะ
ถูอย่างนี้นะคะ นะคะ
เดี๋ยวเรามาทำตะแกรงกันกายนี่นี่นี่
พอ ดูซิ
นี่นี่กายโอ้ยกายทำไรอะ
โอ เค สวยมากเลย
แข่งกับป้า
ปลาหมึกสี
นะคะ
กันมาลูก มาเร็วเร็วเออตัวอะไรนะลูก
สวัสดีค่ะ
ทำตัวอะไรทำตัวอะไร
จากนั้นค่อยๆวาง
เร็ว ทำตัวอะไร
ค่อยๆวางเอียงนิดนึงนะ
ทำตัวอะไร
ดูซิ
กายจะทำอะไร
เดี๋ยวคุณครูแตะ
เดี๋ยวกลัวหัวหลุด
กายจะทำอะไรลูก
ไม่หลุดหรอกลูก มันไม่หลุดเด็ดขาดเลยค่ะนี่
กายจะทำอะไร
โอ้ยหัวไม่หลุดเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมลูก
กายจะทำอะไรกาย
ไหนน้องกายลงวงกลมสิลูก
โอ้
ปั้นเป็นกลมๆดิแล้ว
ตะแกรงอะไรเนี่ย
วงกลมได้ไหม
ฮะ กายทำกลมๆได้ไหมอะลูก
ไปถูฝ่ามือ
อ้าวหมดกัน มันก็ติดแต่สิลูก
ถูอย่างนี้นะคะ
ได้แล้ว ตรงนี้หน่อย
อ้าว มันก็ยืดเลยอ้าวจบ
ถูมืออีกถูมืออีกนิดนึงเห็นไหมคะข้างในมีกาวนะ
จบเลยตะแกรงป้า
เห็นไหมคะ
อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ฮะ ทำตะแกรงไม่สำเร็จละ
พอค่ะ
อืม
อันนี้วางค่อยๆวาง
อืม
วางไปนิดนึง
ฮะ ปั้น สีอะไร
เยี่ยมมากค่อยๆ
สีเหลือง
พอค่ะ
มานี่มาทำอย่างนี้แข่งกัน
หาตะแกรงอะไร
นี่ นี่ปั้นเป็นลูกกลมๆ
จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำตา เราดูติดให้ค่ะ
ปั้นเป็นลูกกลมๆไหมนี่เดี๋ยวป้าปั้นให้ดูลูกนึง นี่ลูกไข่เห็นลูกไข่ไหม
นี่แบ่งดิน
เราอยากจะ
นะลูกกลมๆ
มันเด่นสองข้าง
แบ่งดินค่ะ
อันนี้อันใหญ่
อุปกรณ์ตักดินไงคะ
นี่ลูกกลมๆเห็นลูกกลมๆไหมไกลๆ ไกลเห็นลูกกลมๆไหม
ได้แล้วด้านไหน
เห็นไหมจะเอาอะไรเอานี้เหรอ
ด้านนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เอานี้ไหม เอาอะไรอ่ะ ให้คุณครูแบ่งให้อันนี้ให้คุณครูแบ่งให้ไม่ใช่เอาทั้งอันลูก
เอาไหมคะมาคุณครูหยิบให้
ไม่เอาทั้งอันลูกเอ้ย ให้คุณครูแบ่งให้ขอ
พูดสิคะขอ
แล้ว ขอมาไปขอ
ปึ๊บผสมกับสีดำไอ้สีเหลืองเลย
ได้แล้ว
ใช่ค่ะผสมกับสีเหลืองเลย
อ่ะเอาผสมกัน
ลองเข้ากันดูก่อนนะ
อันนี้ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดลงไป
เอาผสมบีเข้าไปแล้วขยำขยำ
เข้ากันไหม
ไม่
ขยำขยำนี้กาย
เข้ากันไหม มันไม่เท่า
ไม่
ขยำนี่ขยำ
กัน เดี๋ยวตาปลาหมึกใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งเหรอพี่แก
อ่ะขยำ ขยำขยำผสมสีกันเร็ว
เอาใหม่วงกลมใหม่
ขยำกายขยำ เห็นป่ะขยำ กายขยำขยำเร็ว
โอเค
ค่อยๆวาง
อย่าไป
ได้ไหม
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวคุณครูติดกาวให้นะจะได้แข็งแรง
นี่ขยำ ขยำขยำ
ปึ๊บ
ขยำ ขยำ
ค่อยๆนะคะ กดลงไปนิดนึงค่อยๆกดลงไปอย่างนี้นะคะค่อยๆกดไป
ขยำขยำแข่งกันเร็ว ขยำแข่งกัน ขยำหลบไปไหนอะ
ใช้นิ้ว
ปลาหมึก
นี้
ไหน
เยี่ยมเลย
ปลาหมึกไก่เอาจานทำอะไรอะลูก ทำปลาหมึก
ปลาหมึกลงไปข้างล่างแล้วครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอันนู้นป่ะ
ไม่
อันนั้นก็เรียกอะไร
รองเท้า
อ๋อนึกว่าปลาหมึก
ปลาหมึกเอาอะไรหนึ่ง
คราวนี้นะคะ ตาข้างในเห็นไหมคะเป็นรูปทรงอะไรลูก
เห็นพี่เราทำไหม เห็นป่ะ เห็นปลาหมึกไหม
ไส้กรอกแล้วเรามาโค้งนิดนึงนะ
เห็นไหมเห็นไส้กรอกไหม อ๋อ
แบ่งดินเลย
ดูนี่ดูนี่
แต่ไม่
อันนี้จะจิ๋วมากเลยนะ
ส่องก่อนส่องก่อนส่องพี่เรากำลังปั้นลูกกลมๆเห็นไหม โอ้ปั้นใส่เลย ลมสีอะไรสีดำสีดำอยู่
กัน
แบ่งดินเลย
เฉยๆเดี๋ยวคนปวดหัว สีดำสีดำ
ตรงนะคะ
สีดำ
น้องแกไม่ตรงลูก
อันนี้ใหญ่
สีดำ
ใหญ่กว่าเดี๋ยวหนูใช้อุปกรณ์ตัดได้ลูก
สีดำ
เป็นมาแล้ว
ลองมาวัดดิลองวัดลองวางข้างๆกันสิคะเท่ากันไหมขนาดของดินเท่ากันไหม
สีดำ อะไรอ่ะนั่นไง
เท่ากันเราใช้ไส้กรอก
น้องกาย
ทางนี้
ได้แล้ว
เอานี่เลย โอ้ ผสมผสม
ได้แล้วเก่ง
ผสม นี่สีเหลืองกายจะกลายเป็นสีอะไรลูก
โค้งเลยค่ะ
นี่เอาสีดำกับสีเหลืองผสมกันจะเป็นสีอะไรมา
บาย
ป๋าทำให้ดู
กายอย่ายุ่งเดี๋ยวปลาหมึกพัง
กายนี่ดูสีเหลืองผสมสีดำเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
สีอะไรคะ
กาย สีอะไรเนี่ย
สีชาเขียว
ลองสีแดงด้วยไหมอ่ะน้องกายดูซิลองสีแดงนิดนึงนะ
แค่เขียวเลย
อึ๊บลองดูสิลูก
มาผสมกันนี่สามสีผสมกัน
เยี่ยมเลยค่อยวางค่ะ
เห็นป่ะ
อันนี้
เห็นป่ะป้าผสมให้ดู มาช่วยป้าผสมแล้ว
เยี่ยมค่อยๆวาง
ไม่เอา
มาช่วยป้าผสม
กลางเลยนะ เยี่ยมเลยเก่งมาก
มาช่วยป้าผสม อุ้ยชาเขียวปะเนี่ย
โอ้ชาเขียวอะไรดำกัน
ขี้มือป้าเปล่า
เยี่ยมเลยอันนี้จำปากทำปาก
นี่สีอะไรนี่ สีอะไร
ปากอยากได้สีอะไรลูก
ฮะสีอะไรเห็นป่ะ
เด็กจังสีม่วงอ่อน
เห็นป่ะจะเอาอะไรเนี่ย กายจะเอาอะไร
ได้สีม่วงอ่อน
นี่ นี่นี่อ่ะนี่นี่กาย นี่ นี่นี่นี่กายปลาได้กันแล้วเห็นป่ะ
อ่ะ
อ่ะ นี่กาย เฮ้ยอย่าให้ปลาสนุกคนเดียวสิ กาย นี่นี่
อุปกรณ์อะไรลูกน้องกายอุปกรณ์อะไรครับ
เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ
สีของ
มีตัดดินไหมอันนี้ไหมครับ
อ่ะ ถ่ายเลย
เอาม่วงอีกไหมคะ
ถ่ายเลย ถ่ายถ่าย
อีกนิดนึง
ถ่ายเห็นปะ
เอา
ถ่าย ถ่ายเลย นั่นแหละถ่าย ถ่ายถ่าย
สีอะไร
ถ่ายถ่าย
สีน้ำตาลเข้ม
นี่ถ่ายเห็นปะ ถ่ายเอามาถ่ายแข่งกัน ยังไง นี่ไงผสมแล้ว พอแล้วนี่เราผสมแล้วเป็นสีนี้แล้วไงลูก
วงกลมค่ะ
นี่ถ่ายอ๋อเอามาถ่ายมาอ่ะป้าช่วย อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ
วงกลมลูกวงกลม
กาย กาย นี่
แปะลงไปที่ปากที่มีจุดได้เลยนะคะ
เห็นปะ อ่ะถ่าย
แปะลงไปเลย
หนูอยากได้แบบนี้
ถ่ายถ่ายอันนี้อันใหญ่
ใช่แปะลงไป
วิ
มือนิ้วมือกดลงไปนิดนึง
ถ่าย
พอ
ถ่ายอันนี้ก่อน
อุปกรณ์กดลายจุดนะคะ
ไม่ถ่ายเหรอ
เอาตรงตรง
ใส่รูลงไป
ไม่ถ่ายเหรอ ถ่ายถ่าย
ปึ๊บนั่นแหละเยี่ยมมาก
แบนเลย เก็บจะเอาอันนี้ใช่ไหมเอาอันนี้
คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำแก้มของเขานะสีแดงและสีชมพูนี่ลูก
เก็บ
เอา
เอออ่ะเออนั่นแหละเอออ่ะทำเป็นปางโกลูก
ชมพู
เออนั่นแหละ
อ่า
โหอะไรเป็นอย่างนั้น
เอาขาย ขายขาย
หนูอยากได้สี
ขาย
หนูขอสีขาวอีกนิดนึง
เออนั่นแหละเออถ่ายไปเออเอาสนุก สนุกเยอะเลย เอาอันไหนอีกอ่ะหนูจะเอาอันไหนอีก หนูจะเอาอันไหนอีกอ่ะ
เอาให้ครบเลยลูกอ่ะ เอาอะไรครับ เอาอะไรครับอ่ะเลือกลูก
โอเค
จะเอาอันไหน
เดี๋ยวผสมให้เรียบร้อยผสมให้เข้ากัน
เอาอันนี้ไหม
มันสีชมพูเข้มเลย
นี่ จิ้ม
ใช่ค่ะ
อันนี้
ใช่ป่ะ
จากนั้นแบ่งดินค่ะ
เอาไหมอ่ะ นี่
เอาอันนี้
เอาอันนั้นเหรออ่ะ เอาอันนั้นมาเอออ่ะจิ้มไป อ่ะมันใช้ไหมเนี่ย เอาอะไรอีก
หนูเขียวมาก
แบ่งดินเป็นสองส่วนค่ะ
เอาอะไรอีกนี่นี่อันนี้ไหมนี่นี่
ให้เข้ากันนะ
กายนี่ นี่นี่ นี่ เห็นป่ะ
เยี่ยมเลยจริงๆแล้วไม่เท่ากันเลย
เห็นป่ะ เอาไหม
ดีมาก
เห็นไหมอ่ะ
จากนั้นเราทำไส้กรอกนะคะ
ไม่เอา เอาอะไรอ่ะ
พอค่ะ
ได้เลย
เสร็จแล้วเราแปะที่แก้มของเขา
นี่
หนู
แก้มสองข้างเลยตรงนี้ค่ะ
หนูกด
หืม
หนูชอบวงกลม
อ่ะยืด เออ
ค่อยๆกดลงไป
ไม่ใช่แปรงสีฟันนะแปรงสีฟันเปล่า
กด
แปรงสีฟันเปล่า แปรงฟันเปล่า
เยี่ยม
หืม
ใช่ไหมครับใช่แปรงสีฟันไหม
ใช่ไหม ขาวเลยนะ
ไม่ต้องกด
นี่
หนูไม่เอาหนูไม่กล้า
ไม่ ได้เลย ไม่กล้าสิคะดีแล้ว
เอาไหนอีกอะลูก หนูจะเอาไหน
กดลงไป เยี่ยม
เออ เอาอ่ะเอานั้นออกมา
ว่า
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
คมไหมเนี่ย จิ้มจิ้ม
บ้าบ้า
โอ้เก่งมาก
คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำ ลวดลายของเขาหนูอยากได้สีอะไรลูก
เขียวออก
สีเขียวอ่อน
จิ้มจิ้มจิ้มไป
หนูอยากได้
เขียวผสมขาวหรือเขียวผสมเหลือง
เอาอะไรอีกเอาอันนี้ไหม
สีเขียวผสมเหลือง
ได้
นี่
เลย
มันไม่เป็นทรงแล้วลูกเรา กายนี่
ผสมค่ะ
กายกายนี่นี่นี่ กายกาย กายจะเอาอะไรลูก กายจะเอาอะไรเอาหมุนให้รอบทิศอ่ะ